เดี๋ยวนี้ในท้องตลาดมี smartphone ที่เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็น smartphone จาก brand เกาหลี brand ญี่ปุ่นหรือ brand อเมริกาที่เรารู้จักกันแล้วเนี่ย ก็ยังมี smartphone สัญชาติจีนที่เริ่มมาลุยตลาดกันแล้วด้วย ซึ่ง smartphone สัญชาติจีนนี้ก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวค่ะ ไม่ใช่งานก๊อปค่ะ หมายถึงว่าเป็นเครื่องที่สเปคจัดมาเต็มในราคาที่ไม่แรงนัก วันนี้ก็เลยรวบรวมเอา สิบ smartphone จากค่ายจีนที่ทำ smartphone ออกมาได้น่าใช้ น่าสนใจ คุ้มค่า คุ้มราคามาฝากกันค่ะ อันดับที่ สิบ กันก่อนเลยกับค่าย Honor ค่ะ หลายๆคนถ้าเกิดพูดถึง Honor อาจจะไม่รู้จักต้องพูดว่าหัวเว่ย Honor นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสอง brand นี้เนี่ยเขาแยกออกจากกันแล้ว Honor เคยเป็น brand หนึ่งของหัวเว่ยที่จับตลาดล่าง แต่ว่าหลังๆมานี้ก็เริ่มมี smartphone รุ่น flagship ของตัวเองแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับตลาดได้ไม่น้อย ยกตัวอย่างเช่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวมานะคะกับ Honor หก Plus ที่มาพร้อมกับกล้องหลังถึง สาม ตัว และรวมถึง flagship รุ่นใหม่อย่าง Honor เจ็ด ก็ทำยอดจองได้ถล่มทลายไม่แพ้กันเลยค่ะ อันดับที่ เก้า ค่ายหัวเว่ยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าค่ายนี้ไม่ได้ทำแค่ smartphone แต่ว่าทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับด้าน ไอ ที มาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับด้าน smartphone เองก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง brand ที่ทำออกมาสเปคคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกัน นอกจากนี้ทางค่ายเขายังมี ซี พี ยู House Brand ของตัวเอง ภายใต้ชื่อคิริน ซึ่งทำให้ cost ต้นทุนในการผลิตนั้นถูกลงไปอีกด้วย แต่ทั้งนี้คุณภาพก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ เพราะว่าในตลาดโลกนั้นหัวเว่ยก็ไม่ได้เป็นรอง brand ใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ล่าสุดเขาก็ยังมีแท็บเล็ตนะคะที่เปิดตัวออกมาพร้อมกับสเปคที่ดูดีทีเดียว อันดับที่ แปด ของเรานะคะเป็นค่าย vivo ค่ะ ซึ่งสำหรับค่ายนี้เขาเคยทำเรื่องของเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างพวก เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ มาก่อน เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเขาอยู่ที่เรื่องของเสียงเนี่ยแหละค่ะสำหรับค่ายนี้นอกจากเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วเขาก็ยังมีความโดดเด่นเรื่องของนวัตกรรมที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวค่ะ อย่างเรื่อง smartphone หน้าจอ สอง เค เนี่ยก็เป็นค่ายแรกที่ทำออกมานี่แหละค่ะ อันดับ เจ็ด ของเราก็คือ Nubia ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อนี้ เพราะว่าไม่ได้มีมาทำตลาดในบ้านเรานะคะ แต่ว่าเป็น brand ย่อยของ แซด ที อี ที่แยกออกมานั่นเอง อย่างล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัว Nubia แซด ไนน์ ไป ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องที่ขอบจอบางๆ อันดับที่ หก ของเราค่ะ นั่นก็คือค่าย แซด ที อี นั่นเอง หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ มือถือของเขามีอะไรบ้างนะจริงๆแล้วนะคะตระกูล Eagle ของ ดี แท็ก ทั้งหมดก็เป็นผลงานของทางค่าย แซด ที อี เนี่ยแหละค่ะ ถ้าพูดแบบนี้หลายๆคนอาจจะอ๋อมากขึ้นนะคะ มาต่อกันกับอันดับ ห้า ของเรานะคะ ค่ายนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกัน มีคนอ่านหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล อี ที วี หรือว่า แอล อี ที วี จริงๆ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ชื่อมัน ก็ดูทีวีทีวีทำไมมาทำมือถือ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเขาให้บริการ service ของการ stream หนังดูผ่านเน็ตมาก่อน แล้วก็ถือว่าเป็นรายใหญ่มากๆในจีนเลยก็ว่าได้นะคะ ล่าสุดก็หันมาทำ smartphone ด้วยเหมือนกัน ซึ่งค่ายนี้แหละค่ะเป็นเจ้าแรกของโลกที่เอาพอร์ต ยู เอส บี Type C มาใส่ในมือถือ งานนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะคะ ว่าเขาจะมีมือถืออะไรว้าวๆออกมาในอนาคตอีกบ้าง อันดับที่ สี่ ของเราค่ะ เป็นค่ายของ Oppo งงใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะนึกว่า Oppo เป็นค่ายเกาหลีเปล่า เพราะว่าช่วงแรกๆมีพรีเซนเตอร์เป็นนิชคุณ จริงๆไม่ใช่ค่ะ Oppo เป็น brand จีนนั่นเองนะคะ ที่มาทำตลาดในบ้านเราสักพักแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นหูกับชื่อ brand นี้ดีนะคะ แล้วเขาก็มี smartphone ที่แปลกแหวกแนวกับ smartphone ตัวอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นตัว เอ็น ทรี Oppo เอ็น ทรี มาพร้อมกับกล้องตัวเดียวที่สามารถปิดได้เป็นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง รวมถึงนอกจากนี้นะคะ ยังมี smartphone ซีรีส์สุดบางอย่าง อาร์ ห้า แล้วก็ อาร์ เจ็ด ในบ้านเราด้วยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ สาม ของเรากับค่าย OnePlus ค่ะ พูดถึงชื่อนี้หลายๆคน อ๋อ นี่มัน smartphone rare item นั่นเอง จริงๆ ค่ายนี้เขาเด่นในเรื่องการทำการตลาดผ่านทางโซเชียลนะคะ แล้วก็มีระบบการซื้อแบบ Invite ซึ่งหลายๆคนบอกว่าค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ของนี้ผลิตแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ OnePlus One ในรุ่นแรก นี้ smartphone ของเขายังมาพร้อมกับสโลแกน Flagship Killer ด้วย สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะ smartphone ของเขามาพร้อมกับสเปคแบบเดียวกับรุ่นเรือธงในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ถือว่าดีงามมากจริงๆค่ะ อันดับสองของเราก็คือ brand Meizu นั่นเองค่ะสำหรับ brand นี้ก็เตรียมจะเข้ามาขายในบ้านเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็มีทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นู่นละค่ะ ถือว่าประสบการณ์ยาวนานทีเดียว และก็เป็นอีกหนึ่ง brand จีนที่คนไทยหลายๆคนชื่นชอบ ก่อนหน้านี้ต้องไปหิ้วเครื่องกันมาหาเครื่องยากหาเครื่องเย็น ยังไงเนี่ยถ้าเกิดเปิดศูนย์ไทยแล้วก็รออัปเดตกันได้ค่ะ ว่าจะมีรุ่นไหนมาวางขายในบ้านเราอย่างเป็นทางการบ้าง ส่วน brand อันดับหนึ่งของเรานั่นก็คือ Xiaomi นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง brand ที่คนไทยใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครอง เพราะว่านอกจากจะมาพร้อมสเปคดี ดีไซน์เด่น แล้วยังมาพร้อมกับราคาที่ถูกมากๆด้วยนะคะ ล่าสุดหลังจากได้ฮิวโกบาร่าเจ้าพ่อของ Android ไปร่วมทีมเนี่ยก็ทำให้การตลาดดีขึ้น และก็ดูเหมือนว่าจะขายได้ดีเป็นเทน้ำเทท่าด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคำว่าดีเนี่ยดีแค่ไหน ล่าสุดเขาออกมาฉลองสถิติขายได้ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านเครื่องภายในเวลาแค่ สิบสอง ชั่วโมง หรือว่าครึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่ง brand นี้ถ้าเกิดนับกันแล้วในประเทศจีนเนี่ยครองอันดับสองรองจาก Apple เลยทีเดียวนะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือ สิบ brand จีนที่เอามาแนะนำกันในวันนี้ บาง brand อาจจะมีมาขายในบ้านเราแล้ว บาง brand อาจจะยังไม่มี แต่ยังไงซะนี่แหละคือ สิบ brand ที่ดูดีมีอนาคต เพราะว่ามาพร้อมกับ smartphone สเปคจัดเต็มในราคาคุ้มค่า ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ droidsans ดอท คอม นะคะ